สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับก็เป็นประจำทุกๆวันนะครับที่เราจะนำข่าวสารเกี่ยวกับในเรื่องของเขมรลาวประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะครับเอามาพูดคุยกันในทุกๆวันนะครับว่าเขามีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือน่าติดตามกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของมวยเขมรกันบ้างเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างห่างหายกันไปนานนะครับแล้วก็มีความคืบหน้าอะไรบ้างเกี่ยวกับในเรื่องของมวยเขมรนะครับวันนี้เรามีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับนายเสร่อจันทานครับขออนุญาตเรียกแบบนี้หรือว่านายเสรจันทรที่เป็นประธานมวยเขมรนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเข็มขัดที่เขามีความคาดหวังสูงมากที่อยากจะได้นะครับเข็มขัดมวยเขมรนั่นเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับเรื่องราวที่ได้เกริ่นนำไปนั้นนะครับได้มีการเผยแพร่ออกมาในเพจต่างๆหลายเพจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาเซียนมองไทยหรือว่าจะเป็นเพจอาเซียนเพจอื่นๆนะครับซึ่งมีเนื้อข่าวนะครับประมาณว่าคุณเสร่อจันทานเนี่ยนะครับดีใจกับเข็มขัดเข็มขัดหนึ่งนะครับเขามองว่าเป็นการทำความสำเร็จให้แก่ประเทศของเขานั่นคือประเทศเขมรนะครับที่สามารถเอาธงชาติเนี่ยไปไว้อยู่ในเข็มขัดได้นะครับผมก็เลยลองเข้าไปดูที่ต้นทางของเรื่องนี้นั่นก็คือเพจของคุณเสร่อจันทานั่นเองนะครับว่าเขาพูดว่าอย่างไรนะครับจริงๆก็เป็น Facebook ไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาก็ลงข่าวสารที่พูดถึงเนี้ยเอาไว้นะครับตรงนี้เลยนะครับที่ทุกๆคนเห็นนะครับเขาบอกว่าพี่น้องครับมีธงกัมพูชาบนเข็มขัด WBC อาเซียนแชมเปี้ยนผมภูมิใจมากครับที่ทำได้และเข็มขัดเส้นนี้จะเป็นการแสดงให้เห็นว่า WBC อาเซียน Heavyweight Championship ซึ่งจะจัดขึ้นในดินแดนของราชอาณาจักรกัมพูชาในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนะครับทีนี้ผมขออนุญาตเพื่อนๆนะครับทีนี้ผมจะขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันวิเคราะห์ไปด้วยกันกับผมทีละเรื่องนะครับทีละเรื่องว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในคำพูดของนายเสร่อจันทานนะครับอันนี้เขาบอกว่า มีธงชาตินะครับบนเข็มขัด WBC Asian Championship นะครับผมมีความภาคภูมิใจมากที่ทำได้ ทีนี้เรามาดูว่าเข็มขัดนะครับเข็มขัดนี้เราไม่สามารถพูดได้เพราะว่าเป็นเข็มขัดเจ้าปัญหานะแต่เข็มขัดนี้นะครับก็คือเข็มขัด Asian Boxing Council WBC นะครับ Championship นั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูว่าเจ้าเข็มขัดตัวนี้มีความเป็นมาอย่างไรนะครับทีนี้มันก็จะมีข้อความของลูกเพจนะครับที่เป็นคนไทยเนี่ยได้เอาเรื่องของเข็มขัดเนี้ยมาลงนะครับ ดูเข็มขัดดีๆนะฮะเข็มขัดนี้เนี่ย จะมีธงชาติที่อยู่ในเอเชีย นะครับเอเชียทั้งหมดนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่ประเทศแต่รวมๆน่า จะถึง100เหมือนกันนะ จากดูจากสายตาแล้วน่าจะประมาณ100หรือเกือบ100ทีนี้ข้อความที่เป็นจริงนะครับเขาได้โพสต์เอาไว้ว่าเขมรเองไปอยู่ที่ไหนมาธงที่ติดไว้ตั้งแต่ปี 2564 แล้วทำไมเองเพิ่งเห็นโดนเสลนะครับโดนเสลหรือเสลจันทรเนี่ยมันหลอกเอาอีกแล้วนะครับคือสภามวยแห่งเอเชียหรือว่า WBC เอเชียเป็น1ใน9สหพันธ์องค์การประเทศสมาชิกของสภามวยโลกซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อทำหน้าที่อนุมัติและควบคุมการจัดการแข่งขันมวยสากลในภาคพื้นเอเชียให้เป็นไปตามมาตรฐานของ WBC ประเด็นที่1นะครับอันนี้จับไปทีละประเด็นนะประเด็นที่1 WBC เป็นเข็มขัดเอเชียนะครับเอเชียก็คือทุกประเทศที่อยู่ในเอเชียอย่างที่2ในข้อความย่อหน้านี้ก็คือว่าเป็นเข็มขัดมวยสากลไม่ใช่เข็มขัดมวยไทยนะฮะเข็มขัดมวยสากลนะครับเป็นไปตามมาตรฐานของ WBC ก็ได้ ใช้เข็มขัดเป็นสีเขียวทองนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์เดียวกันโดยล่าสุดนี้สภามวยแห่งเอเชียได้ทำการ remodel เข็มขัดก็คือ หมายถึงว่าทำขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าหน้าตานี่คือจะมีการดัดแปลงเล็กน้อย เป็นเข็มขัดแชมเปี้ยน WBC เอเชียใหม่ หลังจากเคยปรับเปลี่ยนมาแล้วหลาย generation ตั้งแต่ยุคสมัยบิ๊กอึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครนะฮะสหสมภพศรีสมวงศ์นะครับดำรงตำแหน่งเป็นประธานคนแรกจนถึงปัจจุบันคือบิ๊กโกพลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมิประธานสภามวยแห่งเอเชียท่านปัจจุบันในครั้งนี้เข็มขัดแชมเปี้ยนสภามวยแห่งเอเชียโฉมใหม่ยังคงเป็นสีเขียวทองเช่นเดิมนะครับอันเป็นเอกลักษณ์ของเข็มขัดเส้นนี้ WBC ได้ทำการปรับโลโก้หน้าเข็มขัดมาจากวงรีให้เป็นวงกลมนะครับก่อนหน้านี้อาจจะเคยเป็นวงรีมาก่อนแล้วก็ทำให้เป็นวงกลมและมีธงชาติของชาติสมาชิกทุกประเทศเพื่อเป็นเกียรติแก่ประเทศสมาชิกเพื่อความสง่างามและความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้สภามวยแห่งเอเชียจะได้ใช้เข็มขัดรุ่นใหม่นี้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 เป็นต้นไปก็คือประมาณ 2 ปีผ่านมาแล้ว ส่วนใครที่จะเห็นส่วนใครที่จะได้เป็นผู้ครอบครองเป็นคนแรกแฟนมวยโลกโปรดติดตามแต่รับประกันว่าทุกการแข่งขัน WBC Asia คือ คุณภาพจากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อความเป็นเข็มขัดแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของนักมวย My blood is green My heart is gold นะครับเขาถึงได้ใช้เป็นสีเขียวกับ สีทองนะครับ ยักษ์เขียวมวยโลกแห่งภาคพื้นเอเชียตัวจริงเสียงจริงนะครับเครดิตข้อความนี้มาจากมติชนนะครับนั่นคือ ที่ไปที่มาของเข็มขัดเส้นนี้นะครับเห็นไหมว่าจะมีแม้กระทั่งธงเกาหลีเหนือด้วยนั่นก็คือ WBC เนี่ยอันดับแรกเลยคือเป็นมวยสากลนะครับไม่ใช่มวยไทย นะครับแต่ ที่เขาเห็นว่ามันมีประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆอยู่ตรงรูปของคนที่เป็นนักชกแล้วก็ มีการ ทำเกลียวธงแต่ละชาติออกมาเนี่ยน่าจะเป็นสมาชิกแรกๆที่เขามีความร่วมมือกันแล้วก็ได้มีสมาชิกหลังๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับรวมทั้งกัมพูชาประเทศของมึงเองนั่นแหละนะครับที่เข้ามา นาย นี่โอ้โหนี่ close up สวยมากนะครับเป็นเข็มขัดที่สวยมากเส้นหนึ่งเลยแล้วก็นายเสร่อจันทานก็เอาพูดเป็นตุเป็นตะว่าตัวเองนั้นพยายามที่จะต่อสู้เอาธงชาตินะครับคือเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปต่อสู้กับสมาคมต่างๆแล้วได้ธงชาติเนี้ยไปแปะไว้บนเข็มขัดซึ่ง เดี๋ยวก่อนนะมึงเนี่ยเป็นประธานนะครับเป็นประธานสหพันธ์มวยกุนขแมร์หรือว่ามวยเขมรของมึงนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมวยสากลซึ่งเขาเนี่ยมีมานานแล้วก่อนที่มึงจะเกิดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณพูดว่าคุณมีความภาคภูมิใจมากว่าผมทำสำเร็จนั้นไม่จริงครับเขมรครับน้องๆเขมรทั้งหลายคุณโดนหลอกโดนเสร่อจันทานหลอกเอาแล้วนะครับว่าเขาไปทำอะไรมาแล้วเกิดความสำเร็จนู่นนั่นเนี่ยมันไม่จริง นะขออนุญาตพูดแบบนิ่มๆนะ มันไม่จริงนะครับ โง่นะครับ ไม่โง่ไม่ใช่เขมรจริงบางจำพวกนะผมไม่ได้มองว่าเป็นเขมรทั้งหมดใครก็ตามที่หนุนหลังไอ้เสร่อจันทานเนี่ยผมบอกเลยว่าโง่มากนะครับแล้วอีกประการหนึ่งนะครับที่อยากจะให้วิเคราะห์สังเกตกันนั่นก็คือว่าซึ่งจะจัดขึ้นในดินแดนของราชอาณาจักรกัมพูชาในอนาคตอันนี้เป็นไปได้เพราะว่า WBC เนี่ยเขาจัดไปทั่วทุกภูมิภาคในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นเอเชียคือเอเชียทวีปทั้งทวีปเนี่ยเขาไปจัดทุกประเทศที่พร้อมในการที่จะจัดแต่ว่ายังไม่เคยเห็นลาวกับกัมพูชาเข้าไปจัดเลยเขาจัดที่ญี่ปุ่นบ่อยจัดที่ไทยบ่อยฟิลิปปินส์บ่อยนะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆบ้างอีกประปรายซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยเราไม่ค่อยได้ติดตามในเรื่องของ WBC หรือว่ามวยสากลสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เราตามข่าวกันก็คือจะเป็นเรื่องของมวยไทยเป็นหลักนะครับแล้วก็สู้กันกับมวยเขมรอยู่ณเวลานี้เพราะฉะนั้น มึงนั้นหลอกกันเองนะครับ มันเหมือนลักษณะของกัมพูชาในเวลานี้ กับการที่ไอ้เสร่อจันทานทำในเวลานี้นะครับนั่นก็คือลักษณะเหมือนหมากัดหางตัวเองอะนะครับหลอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่แบบมันน่าเล่นหน้าหม่ำหน้ากัดเนี่ยมันก็วนกัดหางแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่อย่างนั้นนะครับนี่คือเขมรเขาทำพฤติกรรมแบบนั้นอยู่นะ เป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่น่านะครับไม่น่าเลยแล้วก็นี่ไง ก็มีเขมรบางตัวเข้ามาบอกว่าเขมรบางคนนะครับเข้ามาบอกว่าขอบคุณเสรจันทรนะครับอันนี้ ทีนี้ไปดู ในเรื่องของคอมเมนต์นิดนึงนะครับผมดูให้แค่2คอมเมนต์นะเขาบอกว่า WBC เท่ากับ World Boxing Council not กุนรันนะอันนี้มีคนมาอธิบายน่าจะเป็นคนไทยนะครับณรุพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นคนไทยอันนี้คนไทยแน่นอนคุณมงคลชาชิตนะครับบอกว่า WBC Asia เอเชียด้วยนะฮะ Boxing is Asia only or Asia Boxing Council Sub Branch of WBC นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเขาพยายามบอกว่ามันก็เป็น เขาเรียกอะไรมวยสากลนะครับไม่ใช่ boxing แบบกุนขแมร์หรือว่ามวยเขมรนะครับนี่มวยเขมรเนี่ยบอกชัดเจนว่า กุนขแมร์ don't have นะครับซึ่งไม่ คือมันไม่มีมวยเขมรในนั้นน่ะคือมึงก็มั่วไปเรื่อยนะฮะ อันนี้ก็เชื่อนะครับอันนี้ก็เชื่อคือไม่มีคำว่าพิจารณาก่อนเลยนะครับใช้สัญชาตญาณความเป็นหมากัดหางเนี่ยเชื่อไปเลยนะฮะโอ้โห บอกได้เลยนะว่าประเทศนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือความเลวร้ายของสติปัญญานะผมว่าความรู้ความเข้าใจเนี่ยความรู้อาจจะมีพอเล็กน้อยแต่ความเข้าใจนี้ไม่มีเลยในเรื่องต่างๆที่ พอมีใครที่มีอำนาจนะครับ มีอำนาจมีบุญวาสนาดูเป็นแสงเงาพลังอะไรบางอย่างพอเขาพูดปุ๊บเนี่ย มันเชื่อได้ทันทีคือไม่สร้างความเข้าใจให้กับตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะเชื่อเรื่องต่างๆคือขาดวิจารณญาณที่ดีด้วยนะครับโอ้โหแย่มากเอาล่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับลองแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาภายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะด่าจะว่าอะไรขออนุญาตใช้คำที่สุภาพนิดนึงแล้วก็วิจารณ์ต่างๆไปในเชิงสร้างสรรค์นะครับเพื่อให้สังคมสื่อโซเชียลของทางช่องเรานั้นน่าอยู่น่าอ่านน่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ